นี่ตะลุยมาเจอนางกินนารีที่นี่เลยครับ โอ้โห
พรานบูรมาเจอนางกินนารี
อ๋อ
ค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่นี่ WAREERAK HOT SPRING & WELLNESS ค่ะ
ครับ ความเป็นมาเป็นยังไงครับ ก่อนจะมาเป็น
อ๋อ
hot spring
จริงๆ เรื่องนี้ถ้าให้เท้าความนี่มันยาวมากเลยนะพี่
เอาเล่านิทานสั้น
ใช่ นิทานสั้นๆก็คือว่าจริงๆที่นี่ก็อ่าเราเรียกว่า WAREERAK HOT SPRING & WELLNESS นะคะเราก็จะเป็นรีสอร์ทที่มีบ่อน้ำร้อนน้ำแร่นะคะ
ๆครับ
แล้วก็มีห้องพักด้วยนะคะ
ครับ
ก็ลูกค้าที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่แบบเน้นอ่าสนใจในเรื่องสุขภาพนะคะ wellness นะคะ
ครับ
สุขภาพองค์รวมนะคะ ที่นี่เราเราเรามีหมดเลยนะคะทั้ง
ครับ
ทั้งอ่ากายอ่าออกกำลังกายบำบัดนะคะ อาหารบำบัดนะคะ ธรรมชาติบำบัดนะคะ
ครับ
แล้วก็เสียง sound therapy นี่คือเราเอ่อ therapy บำบัดก็คือเน้นในเรื่องของอ่าธรรมชาตินะคะแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำแร่ค่ะที่เราเรียกว่าวารีบำบัด
ครับ ครับ
นะคะ สังเกตไหมคะ น้ำแร่เราเนี่ยแต่ละบ่อเนี่ยเราจะมีสามอุณหภูมิใช่
อุณหภูมิไม่เท่ากัน
นี่ฝั่งนี้
ทำไมถึงไม่เท่ากัน
จะร้อน เพราะว่าการทำวารีบำบัดเนี่ยเราจะต้องสลับแช่น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นนะคะ
ครับ
เนี่ยที่พี่อยู่ตรงนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ
ครับ
นี่น้ำร้อนส่วนฝั่งด้านหลังของหนูเนี่ยก็จะเป็นน้ำเย็นค่ะ เวลาทำวารีบำบัดเนี่ยที่ต้องต้องสลับแช่อะค่ะแช่ได้ครั้งละอ่าไม่เกินสามนาทีนะคะ น้ำร้อนแล้วก็มาน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ย
จะปรับ
จะปรับใช่ค่ะ
แล้ว
ก็จะดีต่อร่างกายอะค่ะ
นะดีต่อกาย
ค่ะใช่
ดีต่อใจด้วย
ดีต่อใจด้วย
โอ
ดูอ่อนวัยอ่อนเยาว์นะคะพนักงานที่นี่จะสดใส
้ ครับ สดชื่น
สดชื่น
แจ่มใส เพราะว่าซาวซาวบำบัดนี้เป็นซาวธรรมชาติเลย
ใช่อยู่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติทั้งหมดเลยอะค่ะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็น private มาก
ใช่ค่ะ ใช่
ๆ แล้วนอกจากบำบัดด้วยด้วยด้วยวารี วารีนี่คือ
วารีบำบัดเรื่องน้ำใช่ไหมคะเรายังมีเรายังมีการนวดต่างๆนะคะ
วารีคือน้ำใช่ไหมครับ
เพื่อช่วยให้ลูกค้าได้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
นวดอะไรครับ
ก็มีจะมีนวดไทยนวดน้ำมันต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีนวดสปาหินที่เป็น signature ของเรานะคะอ่าไหนลองพี่ลองเลยนะคะ
ครับ
therapist เราพร้อมแล้วค่ะ
อ๋อครับ
อ่าเชิญนั่งนั่งนั่งตรง
จริงๆแล้วต้องเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้มาโดยไม่ได้นัดหมาย
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะใช่ค่ะค่ะผ่อนคลายไหมคะ
ครับ โอ้ดีมากเลยครับ
เวลาเราแช่น้ำเนี่ยค่ะก็ก็เรียกว่าอ่าอ่ากล้ามเนื้อเราจะจะยืดตัวผ่อนคลายนะคะ ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการนวดเพื่อที่จะให้รู้สึกแบบว่าอ่าเขาเรียกอะไรทิ้งการเมื่อยล้าทั้งหมดนะคะ relax ทั้งหมดเลยก็จะอยู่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 ในวารีรักทั้งหมดเลย
ครับนี่คือ relax สไตล์นะครับ
ใช่ค่ะแต่แต่เสียดายที่ไม่ได้แช่น้ำกัน
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้า
คนหน้ามาต้องมาจัดเต็มเลยนะคะเพราะว่า
โอกาสหน้ามาจัดเต็มครับคุณรีวิวเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าโปรแกรมที่นี่นะคะนอกจากว่าถ้าคุณไม่พักกับเราอะนะคะก็มาใช้เป็นโปรแกรม
ครับ
day spa ค่ะไปเช้าเย็นกลับได้นะคะขับรถมาเองหรือว่าจะจองกับเรานะคะก็จะมีรถรับส่งนะคะ
ครับ ครับ
ว่าโปรแกรม day spa ของเราก็จะอ่ารวมไปด้วยการทำวารีบำบัดนะคะก่อนจะทำวารีบำบัดเราก็จะมีการขัดล้างผิวมีโยคะออกกำลังกายเพื่อยืดหยุ่นร่างกายก่อนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาขัดผิวขัดผิวเสร็จก็จะมาลงแช่น้ำนะคะอ่า therapist เราก็จะประกบลูกค้าเลยแล้วก็จะบอกว่าวิธีการแช่น้ำที่ถูกต้องจะแช่ยังไงนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่เป็นความดันโรคหัวใจอะไรต่างๆคือตอนที่ลงทะเบียนเราจะ check up ก่อนนะคะว่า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 ร่างกายเราเป็นยังไงบ้างมีปัญหาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
therapist ก็จะเช็คพอเช็คเสร็จก็จะเขาจะแนะนำว่าเราต้องแช่น้ำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ได้ประโยชน์ที่สุดนะคะ ก็ถ้าโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยก็จะลงด้วยล้างตัวก่อนนะคะล้างตัวเสร็จแล้วก็มาลงที่น้ำอุ่น
ครับ
warm อะค่ะ warm ว่าเออร่างกายตัวเองเดี๋ยวเราจะดูแช่น้ำนะปรับอุณหภูมิอย่างนี้นะคะน้ำอุ่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบหก
ครับ
สามสิบเจ็ดองศาก็คือเท่ากับอุณหภูมิร่างกายเราอะค่ะค่ะและหลังจากนั้นก็จะมาน้ำร้อนน้ำร้อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าถึงสี่สิบ
ครับ แล้วน้ำร้อน
สี่สิบเอ็ดบางบ่อก็สี่สิบสองนะคะแต่ว่า maximum อาจจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบนะคะ
ครับ ครับ
น้ำร้อนค่ะแล้วก็สามนาทีแล้วหลังจากนั้นมาก็จะมาน้ำเย็นเวลาเราแช่น้ำร้อนเนี่ยเหมือนเหมือนเราจ็อกกิ้งวิ่งก็คือเลือดมันจะสูบฉีดอะค่ะพี่
อ๋อ ครับ
ดังนั้นอวัยวะภายในร่างกายส่วนไหนที่มัน ขี้เกียจทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวใจมันก็จะดันเลือดให้ไป
ก็
ทั่วบริเวณร่างกายเลย
ก็เหมือนคล้ายๆแบบว่า
เหมือนเราวิ่งออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะใช่ขยายใช่ใช่ค่ะ
ขยายเส้นเลือดล้างเส้นเลือดไปในตัวเหมือนกับถ้าคนที่จะเป็นเกือบจะเป็น
อัมพฤกษ์อัมพาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจะจะเหมาะเลยนะคะและหลังจากนั้นก็จะมาสลับแช่น้ำเย็นพอน้ำเย็นเนี่ยเหมือนเราแบบพักผ่อนนะคะ
อัมพฤกษ์ ครับ
relax fresh อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ก็สลับแช่กันอย่างเงี้ยค่ะในระหว่างแช่เราก็จะมีนวดคอบ่าไหล่ให้เราก็จะมีสอนทำโยคะ อ่าเวลากลับไปใช่ค่ะเวลากลับไปอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็สามารถแบบออกกำลังกายด้วยตัวเองได้โดยใช้ท่าโยคะท่าฤาษีดัดตนนะคะเป็นท่าแบบไทยมานะคะ
อ๋อมีโยคะด้วย ครับ ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอาหารเที่ยงอาหารเพื่อสุขภาพ
ครับ
ให้แล้วก็จะมีนวดไทยแผนโบราณให้อีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้แบบผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนั่นคือโปรแกรม full day ก็จะจบนะคะถ้าถ้าท่านใดมีเวลาแค่สั้นๆก็จะทำแค่
ครับ
half day แค่ครึ่งวันก็อาจจะ
ครับ
skip เรื่องนวดไปก็จะแช่น้ำอย่างเดียวหรือท่านใดที่แบบว่าไม่ต้องการนวดนะคะแค่จะมาแบบแช่น้ำเพื่อผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีอ่าซื้อตั๋วบัตร
ครับ
Hot Spring Pass อะไรอย่างนี้ได้ค่ะค่ะเรามีร้านอาหารอาหารเราก็จะเน้นเพื่อสุขภาพนะคะสมุนไพรเน้นแบบผักปลูกเองอะไรตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามา
อ๋อ ครับ ปลอดสารพิษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปลอดสารพิษคือมั่นใจได้เลยมาที่นี่ สูดอากาศบริสุทธิ์ที่เพราะว่าที่นี่เราก็เป็นโซนสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ห่างไกลจากโรงงานงั้นอากาศที่ได้รับเนี่ยคือบริสุทธิ์แน่นอนนะคะทุกอย่างก็จะแบบว่ากลมกลืนกับธรรมชาติแล้วก็เน้นเน้นในเรื่องว่าใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็สะอาดสุขปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติหรือชาว
ก็เป็น ก็รวมค่ะชาวไทยก็เยอะนะคะแล้วก็ฝรั่งต่างชาติก็เยอะสแกนนะคะตามตามกลุ่มตลาดที่เขามาเที่ยวกระบี่เพราะว่ามาเที่ยวกระบี่เนี่ยนอกจากว่ามาเที่ยวทะเลแล้วคุณยังมีบ่อน้ำร้อนน้ำแร่
ครับ ครับ
ที่จะมาสัมผัสได้อีกด้วย
หลายคนยังไม่ทราบนะครับ เข้าใจว่ามีเฉพาะที่ระนอง
ใช่โอ้โฮกระบี่กระบี่เรามีเยอะนะคะนอกจากวารีรักษ์แล้วเรามีน้ำพุร้อนเค็มเรามีน้ำตกร้อนที่เป็นน้ำพุร้อนแต่เป็นน้ำตกใช่ค่ะอยู่ตรงข้ามกับวารีรักษ์เองค่ะสามารถถ่ายรูปมองเห็นแบบนี้ได้เลยแล้วเรามีสระมรกตสระมรกตก็เป็นน้ำแร่นะคะแต่เป็นน้ำแร่แบบเย็นค่ะแบบน้ำเย็นค่ะดังนั้นกระบี่เนี่ยก็มีอะไรหลากหลายให้ให้ให้ทำได้เยอะอะค่ะ
ครับ ตามธรรมชาติ ครับ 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 มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเลมีทั้ง hot spring
ใช่มีภูเขาทะเลมีน้ำพุร้อนโอ้โฮหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ชอบ ชอบภูเขาหรือชอบทะเล
มาได้หมดเลยค่ะ
ชอบที่นี่นะครับ
ชอบที่นี่ใครไม่รักวารีรักค่ะพี่
ใช่ ใช่แล้ว แล้วห้องพักมีรองรับได้กี่
รองรับเราอ่าห้องพักเรามีทั้งหมดสิบสี่หลังค่ะสิบสี่ห้องอะค่ะก็มีจะเป็นห้องวิลล่าแล้วก็มีห้องแบมบูนะคะราคาก็ห้องแบมบู
ครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงดีกว่าครับ
ใช่
เพราะว่ามันตาม season
ตาม season ใช่ค่ะห้องแบมบูเรานี่อ่าเราปรับเป็นมีมีแอร์ทั้งหมดเลยนะคะห้องพักเป็นห้องแอร์ทั้งหมดเลยนะคะแล้วน้ำที่ใช้ในห้องพักก็จะเป็นน้ำแร่ทั้งหมดเลย
ใช่เพราะว่า ครับ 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 โอ้ดีเลยครับไม่ต้องใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเลย
ลูกค้าที่มาพักที่นี่ ไม่ใช่เด็ดขาดอ่าถ้าลูกค้าที่มาพักที่นี่เนี่ยก็จะแช่น้ำได้ตลอดเลยค่ะเราตอนกลางคืนนะคะเรามีไฟส่องก็
ครับ อืม
ลงมาแช่น้ำได้เลยตลอดนะคะค่ะใคร
โอ้สไตล์ผมชอบเลยครับ
ใช่ค่ะใครที่มาพักที่เราเนี่ยเราจะมีโปรแกรม Night Spa ให้นะคะตอนกลางคืนสำหรับมาเพื่อช่วยให้ลูกค้าได้หลับลึกยิ่งขึ้นเลย
ครับ ครับ ครับ
อือฮึ
แล้วยังมีห้องพักแบบ Family ไหมครับ
อ่ามีเป็นห้องวิลล่าค่ะวิลล่าสวีทค่ะมีเป็น Family ค่ะค่ะผ่อนคลายไหมคะพี่
ครับขอบคุณครับ ครับ ผ่อนคลายมากเลยครับ
<chuckles>
นอกจากติดต่อในทาง
ค่ะ
Facebook Fanpage ของ
ค่ะ
วารีรักษ์แล้ว
ค่ะ
สามารถโทรมาได้ที่เบอร์
ค่ะศูนย์เจ็ดห้าหกสามเจ็ดหนึ่งสามศูนย์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ เอาชัด
ค่ะศูนย์เจ็ดห้าหกสามเจ็ดหนึ่งสามศูนย์ค่ะ
ๆ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอกาสหน้ามาเที่ยวใหม่นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ